เขามองไม่เห็น redfox แล้วด้วยนะ ปุ๊บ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 โอ้โดนลิงแล้วอะ ปั๊บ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 สู้ลิงไม่ได้อะเพื่อน
I'll melt you down and turn you
yes
สำหรับตอนนี้นะครับมีการแข่งจัดการแข่งขันในเกม Auto Chess นะครับ สามารถไปดูกิจกรรมได้ตรงด้านมุมขวาล่างนะครับ ตรงที่จัดอันดับ ตรงที่คลิกโหมดนะครับ แล้วก็ไปที่แข่งขัน สามารถไปสมัครแล้วก็ดูกฎต่างๆ ได้ตรงนั้นได้เลยนะครับผมของรางวัลก็จะเป็นโดนัทนะครับที่ผมเห็นนะครับ ได้ที่ 1 ประมาณ 10,000 โดนัทที่เขาให้นะน่าจะนะครับลองไปดูรายละเอียดได้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ได้เลือกเล่นบีดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าบีดเนี่ยมันเข้านั่นเองแล้วก็ โดยรูปเกมส่วนใหญ่แล้วผมก็คิดว่าบีดเนี่ยสามารถที่จะสู้เพื่อนๆได้นั่นเองนะครับผมก็เลยเลือกบีดในเกมนี้ลองไปชมกันได้เลยนะครับผม
ตามมาถึงนี่เลยเอาเรื่องเอาเรื่อง
I've tried my best.
One punch, that's all it takes.
ตามมาถึงในแข่งเลย ยอมเลยครับ <laughs> ข้อมูลแน่นจริงๆ
Still dreaming of winning streaks?
Whisper Seer said, "My fate is sealed."
Improvise, adapt, over.
Pride is
For the tundra.
<coughs> สายป่วนสายป่วน เฮ้ยวิ่งตามมาด้วยเหรอวะเอาเรื่องมาโหดเกิน <coughs>
I'll melt you down and turn you into something useful.
โอ้โห
Wolves in wolf's clothing.
เข้ารัวๆแล้วบีด
Who would Let me heal the
โอ้โห
Still dreaming of winning streaks?
You can't stop the Cave Clan.
Can't stop the cave can. Can't stop the cave can.
I'm unstoppable.
โอ้ I ครับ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  G I I G G I อะไรเขาว่าธนูยิงฟรีแล้ว บักโอ้บักโอ้ในนี้ยังเข้ามา
That's disappointing. I thought you'd be stronger.
G I ครับครับครับ G I คือ G I คืออะไรผมวะ
Is it you or me who is living?
เอาวะแต่จะชนกันวะไม่มีใครไปเวทเลยอ่ะ เวทไม่มีอ๋อเดี๋ยวกูดลักซีบล็อกทำอะไรได้บ้างมันก็ดูดเลือดเพิ่มอีก
Still dreaming of winning streaks?
นิดนึง มันก็ดูดเลือดขึ้นอีกนิดนี้แหละกอบบินเนี่ย
I'm unstoppable.
อู้
For the tundra. You're gonna get axed.
You gonna get back เลยไม่มีใครมีข้อมูลเกี่ยวกับไอ้นี้เลยเหรอเนี่ยเกี่ยวกับการแข่งเลยเหรอว่าได้อะไรยังไงเก็บคะแนนยังไงเนี่ยเพราะผมไม่เคยแข่งมาก่อนแต่รู้สึกตาเนี้ยบีดหลายหลายทีมเลยเนี่ย
I'm unstoppable.
โอ้
How bad can a little fox be?
<laughs> Yeah, boy.
เพื่อน
เล่น4ตาเก็บแต้มจะให้ผ่านต้องได้48แต้ม
Still dreaming of winning streaks?
Friendship is magic.
บีดมีอะไรเป็นตัวแบก ก็เป็น redfox ครับ redfox redfox ครับผม แต่ตอนนี้ยัง redfox ยังไม่ได้แบก
That's disappointing. I thought you'd be stronger.
Friendship is magic.
มาจิก มาจิกไป ก็ดูแล้วไม่น่าจะได้ใช้ ไม่ได้ฮิวด้วย คงมีพ่อหมีแล้วมั้ง ตอนนี้ตัวนี้แบกอยู่ครับสกูฮันเตอร์สกูฮันเตอร์ สกูฮันเตอร์ เล่นเสร็จกดไปดู ตรงช่องการแข่ง
I'll melt you down and turn you into something useful.
คะแนน จะดูด้านล่างขวา อ๋อ โอเค
I'm an
Another harvest.
Pride is more.
I'm going to be the strongest person here.
Still dreaming of winning streaks?
Wolves in wolf's clothing. Who would have guessed?
ก่อนจะแบกไม่ไหว กลับมาครับ หิวหน่อยเพื่อน
That's disappointing. I thought you'd be stronger.
Feel the corrosion.
I will shred your soul.
ตัวนี้แบกได้หรอ เก็บไฟไว้ <laughs> เก็บไฟไว้ให้คนที่คู่ควรครับผม <laughs> ใครคู่ควรก็ได้ไป
I'll melt you down and turn you into something useful.
ใครคู่ควรก็ได้ไป
How bad can a little fox be?
มัน จบ แล้วเอนาคิน
Catch my
<coughs> ปืด เฮ้ยโห ของโหดมาเลย
That's disappointing.
เพื่อน แล้ว เพื่อนไป 8ด้วย
I thought you'd be stronger.
Open 100 push-ups, 100 sit-ups, 100 day.
แล้วเพื่อนไป8ด้วยอ่ะ โอ้ my god
They look.
มาแบบนี้ผมก็เอาดีครับ
Open your third eye and see.
จะไปก๊อปปี้เม็ก <coughs> หาไอเทมไม่ redfox <laughs> ฉีดตัวล่อฉีดตัวล่อ ฉีดตัวล่อเขาแล้ว
I'm unstoppable.
One punch, that's all it takes.
Still dreaming of winning streaks?
My sword.
The law of equivalent exchange.
Damage อัดเข้าไป ไม่ได้วะ ไม่พอ มา
<laughs> Yeah, boy.
เจอกับม้าครับผม เจอกับม้า เฮ้ยโอ้บิงหนีด้วย
That's disappointing. I thought you'd be stronger.
ตุ้ม เจอกับซาแมนครับผม ซาแมนแทงไม่ค่อยโดนเลยเพื่อน <coughs> แทงมันโดนๆน้อย
I'll melt you down and turn you into something useful.
For the tundra!
Take a true mage never holds his sword.
เสริมเวท อีกสักตัวนี่ ปัดเป่า ปัดเป่าบีด ก็เหอะเราไม่มีการเวทเลยเนี่ย ก็เหอะดีนะแทงสวย
I'm unstoppable.
The blessing of nature is the source of my power.
Nature knows what to
Strangler vines and deadly nightshade.
What?
Aren't they just the cutest?
What the
No good, no evil, only darkness.
ตัวนี้ก็น่าสนวะ ไม่รู้ หายไปแล้วมั้งเอ้ยดีนะไม่ฮะ
Still dreaming of winning streaks?
No good, no evil.
Don't you want to touch my furry tail?
We're wolves. Get it?
มีแต่ม้าเนี่ย
Time to go green.
I'll melt you down and turn you into something useful.
มันไม่ค่อยเก่ง ของกันติดไปสักนิดนึงแล้วกัน
My sword is always at your service.
ใส่ให้ไนท์แมร์คอม เลือด 10,000 ใส่ให้ไนท์แมร์ <laughs> อย่างงี้ก๊อตก็ไม่ทำงานนะใช่ไหม <coughs>
Still dreaming of winning streaks?
ก๊อตก็ไม่ทำงาน ถ้ามีไอ้นี่
For the tundra.
The blessing of nature is the
Don't you want to touch my furry tail?
โอ้ ไม่เอาละเต็ม
World is empty, and time was brought away.
<coughs> นี่ก็บี แต่เรามี redfox 2 ดาว พร้อมลิงด้วย <coughs>
I'll melt you down and turn you into something useful.
I'm an Easter egg. You found me.
จบเลยครับผม
Friendship is magic.
ต้องรีบจบแล้ว โอ้ นึกว่า redfox เพื่อน
Hey,
Don't you want to touch my fur?
พวกม้าก็น่าว่าน้าก็ได้ม้าก็ได้อยู่ ยิ่งตียิ่งเก่งครับสายนี้ เรียกว่าสาย damage นั่นแหละ สาย damage แต่ก็จะแพ้เวท
I'm unstoppable.
เราไม่อยากยืดเยื้อละ ตอนนี้ไม่น่าปิดได้ครับเลือดก็เยอะ ตายแล้วจิงจอกเรา จิงจอกมันตายง่ายง่าย
That's disappointing.
ปิ <coughs> ดไม่ได้ ครับ
I thought you'd be stronger.
ว้า เดี๋ยวปิดเกมให้ได้เลย
Still dreaming of winning streaks?
จบ100แล้วกัน นะ จะประกอบทันหรือเปล่าวะ โอ้ได้ของดีมาด้วยวะ
Hey, dude. Hey, dude.
redfox มา จบเลย
You need to eat less.
yes
Don't you want to touch my sword is always at your service.
อย่างนั้นแหละ จบเลยเพื่อน เขามองไม่เห็น redfox แล้วด้วยนะ ปุ๊บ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  โอ้โดนลิงแล้วอ่ะ ปั๊บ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 สู้ลิงไม่ได้อ่ะเพื่อน
I'll melt you down and turn you into something useful.
yes วู้ วู้
Nice.